สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 6 เดือน 11 ปี 2025 แจกฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อน ใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้นะคะ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย การรับ ID Line ลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิป ด้านข้างก็มีบอกว่า เราจะต้องไปรับที่ไหน ส่วนการรับไม่ยากค่ะ กดเพิ่มเพื่อน เดี๋ยวบบจะบอกเองว่าจะต้องทำยังไง ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะยากก็ต่อเมื่อเราไม่ทำ ถ้าเราทำเราจะเข้าใจนะคะ วันนี้เหมือนเดิมเนาะ แจกแบบแอดไลน์ อะไรดี โค้ดอั่งเปา โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกก็คือคำว่าท่องเที่ยว ท่องเที่ยว ส่วนเวลาที่สามารถกดส่งเพื่อรับลิงก์อั่งเปาฟรีได้ก็คือ 22:07 น.ใครที่ดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ ส่วนใครไม่ชอบปล่อยผ่านไปได้ ใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ช่องไลน์นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการแจก Wallet ฟรีในวันนี้ ใครมาช้ามาไม่ทันสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไปนะคะ